โอเคสวัสดีครับ ผม Piyabut 4D Corporation นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ โปรแกรมนะครับ TopSolid 7 นะครับผม วันนี้เราจะมาทำร่องสล็อตกันนะครับ โอเค ขั้นแรกเลยนะครับ ผมจะดึงไฟล์กลางเข้ามานะครับผม คลิกขวานะครับที่ Project drop ลงมานะครับ เลือก Import นะครับ Import File with Conversion นะครับเราก็เลือกนะครับไฟล์กลางในที่นี้ผมจะใช้เป็นไฟล์ Parasolid นะครับ กดเปิดนะครับผม ติ๊กถูกนะครับ โปรแกรมจะ convert นะครับ ตัวไฟล์กลางเมื่อสักครู่ให้เป็น part นะครับ ใน TopSolid ให้อัตโนมัตินะครับ โอเค ต่อมานะครับผมต้องการทำร่องสล็อตนะครับ บนผิวนะครับเพลาตัวนี้ นะครับ โอเค ขั้นแรกเลยนะครับผมให้เรานะครับมาเลือก Sketch 1นะครับ หรือนะครับคลิกขวาพื้นที่ว่างนะครับ เลือก Sketch ได้เช่นกันนะครับ โอเค และเปลี่ยนนะครับ position นะครับผมเปลี่ยน plane นะครับ เลื่อนเมาส์มานะครับที่ position sketch คลิกเข้าไปนะครับ support plane ผมจะเปลี่ยนเป็น plane xz นะครับXZ เสร็จแล้วติ๊กถูกนะครับ ต่อมานะครับผมจะใช้ line นะครับ หรือ arc นะครับผม ทำนะครับเส้น sketch เส้นไกด์ให้ร่องสล็อตนะครับ ขอทำคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเค ต่อมานะครับผมต่อมาคลิกขวานะครับ เลือก constraint นะครับ ใส่ Dimension ระยะนะครับ บนล่างผมจะอยู่ที่ 30 นะครับ30 นะครับผม โอเค และ offset ออกจาก center อยู่ที่ 20 R อยู่ที่ 100 โอเค ต่อมานะครับ ให้มาเลือก point แล้วเราก็จัดวางได้เลยนะครับผม ที่ปลายนะครับ ติ๊กถูกที่ sketch 1โอเค ต่อมานะครับ เราจะ project ตัว point นะครับ ให้มาอยู่ที่แกน Z ด้วยนะครับ ทำยังไงนะครับ มาที่ construction drop ลงมานะครับ ในส่วนของ point นะครับผม เลือก projected point เราก็มาเลือก point นะครับ ที่เราต้องการที่จะ copy นะครับ หรือว่าที่ต้องการที่จะ project นะครับ geometry นะครับ drop ลงมาเลือกแกน Z เป็นการ project นะครับ point มาอยู่ที่แกน Z ด้วย เสร็จแล้วติ๊กถูก โอเคต่อมานะครับผม เราต้องการนะครับ นำเส้นสเก็ตเมื่อสักครู่นะครับมาแปะไว้ที่ผิวนะครับผิวตัวเพลานี้ด้วยทำยังไงนะครับ มาที่ 3D Sketch นะครับผมมาที่หน้า 3D Sketch ตรง Curve by Formula นะครับ drop ลงมาเลือก Rolling Up เราก็เลือกเส้นสเก็ตก่อนเลยนะครับ สังเกตนะครับตอนนี้ point นะครับที่ถูกเลือกนะครับ profile origin point มันไปจับอยู่ที่ ปลายด้านล่างนะครับผมต้องการให้อยู่ที่ด้านบน เราก็มาคลิกเลือกนะครับ ให้อยู่ที่ปลายด้านบนนะครับต่อมา Axial Frame นะครับให้กดบวกนะครับเลือก Frame by Point and Two Direction นะครับOrigin นะครับในส่วนนี้เราจะเลือกที่อยู่ตรงแกน Z นะครับ ที่เราโปรเจกต์ไว้นะครับผม ติ๊กถูกอีกหนึ่งครั้งนะครับCylindrical or conical face นะครับผม เราจะมาคลิกที่ผิวนะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ เส้นนะครับจะถูก ดึงนะครับมาไว้ที่ผิวเรียบร้อยแล้ว หรือก๊อปเส้นมาไว้ที่ผิวนะครับ เสร็จแล้วติ๊กถูกอีกหนึ่งครั้ง กดกากบาทปิดป้ายนะครับติ๊กถูกที่สเก็ต2ในส่วนของเส้นสเก็ตเส้นแรกนะครับผมจะคลิกขวา Hide นะครับปิดไปเลยนะครับ โอเคต่อมานะครับคำสั่งนะครับในการทำร่องสล็อตนะครับ จะอยู่ที่ Shape นะครับผม Shape drop ลงมานะครับ ที่ Other Operation นะครับจะมี Slot or Toggle นะครับผม คลิกเข้าไปนะครับ ในส่วนแรกนะครับเขาจะถามหาโปรไฟล์นะครับหรือเส้นสเก็ตเมื่อสักครู่ เราก็เลือกนะครับเลือกเส้นสเก็ตไป ในส่วนที่2นะครับจาก Direction จะเปลี่ยนเป็น Face นะครับเราจะเลือกผิวนะครับผม สังเกตว่าตอนนี้นะครับ โปรแกรมจะพรีวิวให้ดูนะครับว่า ร่องสล็อตเราถูกต้องไหมนะครับหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหม โอเคต่อมานะครับเรื่องขนาดและความลึกนะครับให้เรา drop ลงมานะครับหรือลากลงมา ดูในส่วนของ driver นะครับ width นะครับความกว้างนะครับ ความกว้างของร่องสล็อตนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมในที่นี้ผมขอใช้10มิลเลยนะครับ ความลึกนะครับ ผมต้องการที่จะให้ทะลุจะใส่ค่า over ไปหน่อย 15ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วติ๊กถูก สังเกตว่าตอนนี้เราจะได้ร่องสล็อตนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคต่อมานะครับในร่องสล็อตนี้นะครับหรือว่าในชิ้นงานชิ้นนี้ ผมต้องการให้มีร่องสล็อตทั้งหมด3ร่องนะครับ ให้เรามาที่ Shape นะครับผม เลือก Repetition นะครับ ในหน้า repetition นะครับผมส่วนของselection เลือกเป็น face นะครับ ผมจะเลือกนะครับ ผิว นะครับผม เลือกผิวของร่องสล็อตเมื่อสักครู่ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมช่องของ pattern กดบวกนะครับ เลือก circular pattern Type นะครับจะใช้เป็น Circle Axis ใช้เป็นแกน Z นะครับ องศานะครับเราต้องการให้มันกระจายนะครับอยู่ที่กี่องศา ในที่นี้ผมใส่อยู่ที่360องศานะครับคือรอบตัวเลยนะครับผม Total count ต้องการให้มีกี่ร่องนะครับผมต้องการให้มี3ผมใส่ไป3เสร็จแล้วติ๊กถูก โปรแกรมจะ preview ให้ดูอีกรอบนะครับ เสร็จแล้วติ๊กถูกอีกหนึ่งครั้ง เพียงเท่านี้นะครับเราจะได้ร่องสล็อตทั้งหมด3ร่อง ในชิ้นงานชิ้นนี้เลยนะครับผม โอเคลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับสวัสดีครับ